นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าแมวน้อยแสนรู้ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่อบอุ่น ตั้งอยู่กลางสวนเขียวสด บ้านหลังนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของออยะเด็กสาววัย สิบหก ปีผู้มีจิตใจอ่อนโยน รักสัตว์ และมักจะช่วยดูแลแมวจรที่มาอาศัยอยู่ในสวนหลังบ้าน ในบ้านหลังนี้ มีครอบครัวแมวที่น่ารักอยู่ด้วยกันเช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาออยะกำลังรดน้ำต้นไม้ ขณะที่มะลิและดอกฝ้ายวิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นดินสอของอายอหล่นลงไปใต้เก้าอี้ เธอกำลังจะเอื้อมมือเก็บแต่เจ้าข้าวปั้น วิ่งมาคาบดินสอให้แทน ออยหัวเราะเบาๆ แล้วลูบหัวมัน เก่งจังเลย ข้าวปั้นของพี่ วันหนึ่งฟ้าร้องครืนครืน ฝนเทลงมาอย่างหนัก มาลีกับดอกฝ้ายตกใจกลัว วิ่งไปหลบมุม แต่เจ้าข้าวปั้นกลับวิ่งไปดูน้องๆ ให้ออกมาหามามีแมว แล้วพาพวกมันไปอยู่ในที่ปลอดภัย ออยมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงยิ่งรักและชื่นชมความแสนรู้ของมัน ค่ำวันหนึ่ง ลมพัดแรงจนหน้าต่างครัวเปิดกว้าง เสียงดังทำให้ทุกคนตกใจ เจ้าข้าวปั้นรีบวิ่งไปหาออยะ ส่งเสียงร้องดังๆ เหมือนจะบอกว่าตามมาเร็ว พอออยวิ่งไปถึงครัวก็รีบปิดหน้าต่างทัน ก่อนที่ฝนจะสาดเข้ามา ในยามเย็นออยนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องรับแขก ครอบครัวแมวทั้งมามี ปาป๊ามะลิ ดอกฝ้าย และเจ้าข้าวปั้นก็มานอนขดอยู่ข้างๆ ออยกอดเจ้าข้าวปั้นเบาๆ แล้วพูดว่า หนูเป็นแมวน้อยแสนรู้ของพี่จริงๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และรอยยิ้มที่อบอวลไปทั่วบ้านเล็กหลังนั้น